คุณคิดว่าอะไร คือแรงบันดาลใจให้ครูคนหนึ่ง สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
ครูเกิดมาใน ครอบครัวที่พ่อกับแม่เป็นข้าราชการที่ทำงาน ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา จริงๆปู่ย่าตายายของเราอ่ะเป็นนักดนตรี เป็นนักดนตรีโบราณ เครื่องดนตรีในระยะแรกก็ไม่มี พ่อต้องทำซอให้แม่ เพราะว่าความที่พ่อจะต้องเอ่อช่วยสนับสนุนในสิ่งที่แม่ทำ พ่อก็เอากระป๋องกระป๋องนมอะค่ะ มาทำซอให้แม่ หลังๆมาเรามาย้อนคิด เราเลยพบว่า มันภูมิใจอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ ที่แม่สอน เป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่พ่อทำให้ จริงๆชีวิตตอนที่ ที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เป็นคุณครูด้วย เป็นนักดนตรีด้วย มันเป็นชีวิตที่โลดโผนอะแล้วก็มีความตื่นเต้น มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มัน มันดีจังเลย มันได้ทำอะไรหลายอย่าง เหมือนกับว่าเราเป็นคนมีพลังอะ มีไฟ แล้วก็มันเป็นความฝันสูงสุดเลยว่า เออ เรียนจบวิทยาลัยนาฏศิลป์ ก็อยากเป็นครูในกรมศิลป์ เราก็คิดได้ว่า สิ่งต่างๆที่เราทำอ่ะ มันห่างไกลจากชีวิตในความเป็นจริงของเราเหลือเกิน คือเป็นความฝันนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เราก็เลือกความรู้สึก ถ้าเราไม่กลับมาอยู่บ้านสักทีอ่ะ เราก็ไม่ได้มาดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ก็อยากให้กลับมาด้วยก็เลยทำเรื่องขอย้ายมา กลับมาถึงบ้านแม่เปิดร้านอาหารให้เลย จริงๆแล้ว ปาฏิหาริย์อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครบนโลกนี้หรอก แต่มันเกิดขึ้น กับครู มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากที่วันหนึ่งเราได้ยินเสียงว่าลูก ต่อไปนี้ ลูกหยุดทำร้านอาหารเถอะ ลูกมาสอนดนตรี มาสอนนาฏศิลป์เป็นวิทยาทาน มาเปิดโอกาสให้กับเด็กๆที่เขาไม่ไม่เคยได้รับโอกาสอะไรเลย เรามีวัฒนธรรม มาพร้อมกับความเป็นชาติไทย เรามีรากเหง้าที่ เรามีภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย ท่านได้เก็บรักษาสืบต่อสืบสานกันมาเป็นทอดๆ ครูเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในในสิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมมาก อาจจะมาก จนมีคนรู้สึกว่า เสียใจจังเลยอะที่คนรุ่นใหม่เขาไม่เห็นความสำคัญ ทำไมที่นี่ถึงต้องเป็นศิลปะวัฒนธรรม ทำไมต้องเป็นดนตรี ทำไมต้องเป็นนาฏศิลป์ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่เราถนัด แล้วก็ดนตรีนาฏศิลป์เนี่ย บอกเล่าความงดงามของความเป็นชาติไทยได้มากที่สุด บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆเอง คนก็เวียนกันออกไป แต่ความประทับใจความรู้สึกที่ดีก็คือ คือให้รู้ว่าครูโยเนี่ยเป็นคนที่ ที่สอนเยอะมาก เป็นคนที่สอน อะไรได้เยอะมากมาย ไม่รู้วันหนึ่งพูดอะไรบ้าง เด็กๆมาที่นี่แรกๆอาจจะยังไม่ได้รำไม่ได้เล่นดนตรีนะคะ จะต้องมานั่งฟังครูโยพูดเยอะๆ จะต้องมานั่งเรียนรู้ จะต้องมาเก็บขยะ จะต้องมากวาด จะต้องมาจัดบ้านให้ครูโย ถ้าเด็กเข้าใจว่านี่คือบ้านครูโย มันก็เป็นบ้านครูโย แต่ถ้าเข้าใจว่าที่นี่คือบ้านนาฏเป็นบ้านของทุกคน มันก็จะเป็นบ้านของทุกคน จนกว่าเขาจะเข้าใจว่านี่คือบ้านของเขาเช่นกัน แล้วเราจึงจะเริ่มสอนดนตรีนาฏศิลป์ให้กับเขา บ่อยครั้งที่ ที่เด็กๆเขา เขามีมุมมอง เป็นของตัวเอง แน่นอนว่าเราไม่เคยที่จะจำกัดมุมมองของเด็กให้มาอยู่ใน ในโลกที่นี่เท่านั้นน่ะ เด็กจะต้องไปเผชิญเผชิญกับชีวิตจริงในข้างนอกได้ เพราะฉะนั้น ความคาดหวังของเราที่อยากให้เด็ก ให้ให้เด็กเป็นคนดีอย่างแท้จริง ให้เด็กได้ทำในสิ่งที่ดี ให้เด็กได้เลือกในสิ่งที่ดี ให้เด็กได้เป็นคนที่มีคุณค่าในสังคม เราอยากให้เด็กเกิดอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อเมื่อวันหนึ่งเขาไปซึมซับ โลกภายนอก แล้วเขาคิดว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนั้น หรือหลงไปในในทางอื่นทางใดที่ที่มันนอกเหนือจากที่เราอยากให้เกิดขึ้นบ้าง มันก็รู้สึกนะ เพราะว่าเรารักเขาอะ เราก็มีความรู้สึกว่าก็รักก็ร้องไห้ได้บ้างไหม ก็ร้องไห้ ก็เสียใจ แต่เราไม่ท้อ เราก็หวังว่าวันวันหนึ่งอ่ะ เขาจะคิดได้แล้วเขาก็จะกลับมา จริงๆแล้วบ้านนาฏนะคะ บ้านนาฏไม่ได้สอนดนตรีไม่ได้สอนนาฏศิลป์ แต่บ้านนาฏ นำเสนอ สิ่งต่างๆในรูปแบบของดนตรีนาฏศิลป์ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าใครที่มาบ้านนาฏเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งแรกที่ที่เด็กๆต้องมีเลย ก็คือหัวใจที่ดี ก็คือความรู้สึกที่ที่ต้องเป็นคนดี คนดีของที่เนี่ยไม่ยากหรอก คนดีของที่นี่ก็คือมาถึง ทำนู่นทำนี่ ทำประโยชน์เพื่อสังคมที่ตัวเองอยู่ ถ้าคุณไปที่ไหน คุณก็บำเพ็ญประโยชน์ที่นั่น เอ่อ ให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าก่อน เพราะว่า ถ้าคนที่มี ที่มีความดีเนี่ย เมื่อได้รับความรู้อะไรต่างๆ เขาก็จะสามารถเอาความรู้ต่างๆไปใช้ในทางที่ถูกต้อง คือความสวยงาม ที่ ที่คือ ที่คนอื่นมองกับความสวยงามที่ครูมองมันแตกต่างกันมาก ความสวยงามที่คนอื่นมองคือภาพสวยงาม เห็นกิริยามารยาทของเด็กๆที่ถูกสอน ให้ให้ดี อันนี้คือสิ่งที่ที่มอง เห็นภาพสวยงามของการแต่งหน้า ทำผม แต่งตัว แล้วก็ร่ายรำบนเวทีที่สวยงาม เห็นภาพของดนตรีที่ไพเราะ แล้วก็ดูกลมกลืนกันดีจังบนเวทีที่สวยงาม อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามอง แล้วถามว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นไหม ครูก็อยากให้เป็น แต่ในในความสวยงามที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ใช่ความสวยงามที่ฉาบไปด้วยความ สวยงามแค่เปลือก สิ่งสำคัญจริงๆเลยอยากให้เขาเป็นคนดีมากกว่าให้เขาเป็นคนเก่ง ให้ช่วยกันสังคมจะได้แผ่ขยายต้นไม้ที่เราปลูก มันก็ค่อยๆโตขึ้นไป ถ้าปลูกหลายต้น ร่มเงาของต้นไม้ประโยชน์ของต้นไม้มันก็จะครอบคลุมพื้นที่ อันนี้คือความฝัน แล้วก็หวังมาก คำ ที่สอนครูอยู่ทุกๆวัน ก็คือคำเป็นพระราชดำรัสของในหลวง รัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงให้ ให้คำคำหนึ่งมาบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ มันไม่รู้สิคะ มันภูมิใจกับคำคำนี้ เราก็เลยทำให้มันเป็นแรงผลักดันที่เราจะจะต้องทำอย่างไม่ อย่างหยุดไม่ได้ คำคำเดียวเลยที่ทำให้เรา หยุดไม่ได้ ที่ทำให้เราเหนื่อยไม่ได้ ท้อไม่ได้ เพราะพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ที่ดีที่สุด
การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ ข้าพระพุทธเจ้า บ้านนาฏดนตรีคีตศิลป์ไทย